เห็นบ่
เออเห็นก็เห็น
นี่ไงนี่ดูดีดีดูดีดีนี่
มันอาจจะไม่ใช่ดวงอาทิตย์แต่อาจจะเป็น ดาวอะไรก็ได้
ไม่รู้ นี่ไงเป็นลูกกลมๆบักใหญ่เลย
ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย
อ้าวนี่ไงใครเนี่ยเห็นไหมอีกดวงหนึ่ง เห็นไหมเนี่ยลูกหนึ่งใหญ่ๆเนี่ยลูกหนึ่งเล็กๆเนี่ย
เห็นเห็น
ในกล้องเนาะ
เฮ้ย เออ
เป็นสองดวงนะ
ใช่ มันอาจจะเป็นดาวอะไรก็ได้นะ
พ่อไม่รู้นะเพิ่งเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ซูมเล็กลง
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ครับ โอ้ยแสบตา
แสบตาก็ไม่ต้องดู
มันอาจจะไม่ใช่อันนี้ก็ได้นะ
นึกว่าดวงอาทิตย์เหรอ ดวงอาทิตย์ทำไมตอนนี้ขณะตอนขณะนี้เวลาเจ็ดโมง